สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel ค่ะวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานกันเองแบบง่ายๆนะคะ จากต้นกล้าที่หว่านไว้นะคะก็วันนี้จะพาปลูกคะน้าแล้วก็กวางตุ้งค่ะทำยังไงนะคะมีเคล็ดลับค่ะ ปลูกลงกระถางปลูกลงดินให้โตเร็วเขียวงามทันใจนะคะต้นอวบ น่ารับประทานนะคะคุณผู้ชมก็สามารถทำได้ทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเองแต่มีพื้นที่น้อยเราก็ปลูกลงกระถางกันนะคะถ้ามีพื้นที่เยอะหน่อยเราก็ปลูกลงแปลงนะคะเดี๋ยววันนี้เราไปรับชมแล้วก็ปลูกพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะลงมือปลูกผักกันวันนี้นะคะสิ่งแรกที่ควรทำที่เราควรรู้นั่นก็คือดินค่ะคุณผู้ชมถ้าเราปรุงดินดีนะคะทำดินให้ดีๆตั้งแต่เริ่มแรกนะคะปลูกผักหรือว่าปลูกพืชชนิดไหนๆก็สวยงามโตเร็วทั้งนั้นเลยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามีเคล็ดลับดีๆค่ะมาแนะนำคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับการปรุงดินปลูกผักสวนครัวลงกระถางนะคะ ไปกันเลยค่ะไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ กองเศษไม้ค่ะคุณผู้ชมเศษใบไม้คุณผู้ชมอย่าทิ้งนะคะนี่มาทำเป็นปุ๋ยหมักแบบง่ายๆแบบนี้นะคะไว้ผสมดินปลูกพืชผักสวนครัว ไม้ดอกงามมากๆเลยค่ะเนี่ย มีทั้งหญ้านะคะใบมะยุงมะยมอะไรกวาดกวาดทิ้งไว้เนี่ยทำเป็นกองๆแบบนี้เลย พอเขาทับถมย่อยสลายนะคะคุณผู้ชมมันปลูกต้นไม้งามมากเลยอะ เราไม่ต้องไปทำปุ๋ยหมักให้ยุ่งยากเลยนะคะเนี่ยมีทั้งกล้วยใบกล้วยนะคะมีเศษหญ้าได้หมดค่ะเนี่ย นนก็อีกกองหนึ่งนะคะ ปุ๋ยหมักแบบบ้านๆแต่ได้ผลดีค่ะ นี่ก็จะเป็น หญ้านะคะนี่เขาเริ่มยุ่ยสลายแล้วค่ะเนี่ย หญ้าที่เราถางๆนั่นแหละ และนี่ก็คือเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ในวันนี้ที่จะใช้ปลูกผักสวนครัวลงกระถางนะคะ ให้โตเร็วเขียวงามค่ะ พี่จิ๋มก็จะใช้นี่แหละค่ะเศษใบไม้ที่เราหมักๆไว้นี่แหละนะคะ ไปผสมกับดินร่วนค่ะ เพื่อปลูกผักลงกระถางให้งามๆกันเลย และนี่ก็จะเป็นดินที่นำลงกระถางแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่จะปลูกในยางรถยนต์นะคะ ก็จะมีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ ในนี้ก็จะมีดินร่วนนะคะ แล้วก็มีปุ๋ยหมักที่หมักไว้พวกเศษใบไม้ต่างๆ ที่แม่จิ๋มพาไปดูครั้งแรกนะคะนำมาผสมกันเลยนะคะ ก็มีปุ๋ยคอกนะคะ ทิ้งไว้ก่อนนะคะ สัก7วันค่ะ พวกเศษใบไม้เขาก็จะยุ่ยย่อยสลายนะคะ ก็เป็นอินทรีย์วัตถุเนาะก็จะเป็นอาหารของพืชผักต้นเล็กๆ ที่เรานำมาปลูกนี่แหละ เขาก็จะโตเร็วมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ฝนตกแล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ไม่ว่าจะร้อนแล้วก็อากาศชื้นสลับกันบ้างนะคะ จะทำให้เกิดเชื้อราในดินได้นะคะมิงั้นพืชของเราที่เริ่มที่จะติดหรือว่าจะโตเนี่ย ก็อาจจะใบเหลืองนะคะ หรือมีโรครากเน่าโคนเน่าได้ง่าย เพราะว่าเขายังไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นต้องเติมด้วยสิ่งนี้นะคะ ปูนขาวค่ะ ปูนขาวเขาจะมีคุณสมบัติพิเศษนะคะ ปรับสภาพดินให้ร่วนซุยกำจัดพวกหนอนแมลงต่างๆนะคะ คุณผู้ชมในดินค่ะ แล้วก็โรยสัก 1-2 ช้อนนะคะ ต่อกระถางเนาะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะถ้าเยอะมากเกินไปก็มีผลต่อดินต่อพืชนะคะทำให้ดินแข็งดินดาน ต้นพืชแคะแกรนะคะ จากแทนที่จะดีเนาะมันก็เป็นโทษค่ะ แล้วก็คลุกเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมไม่ผสมตอนนี้นะคะ จะใช้ผสมกับดินปลูกล่วงหน้าตั้งแต่เราตากดินไว้ตั้งแต่ 7 วันที่แล้วเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อก็ได้นะคะ เท่านี้ก็ได้แล้วค่ะคุณผู้ชม เรานำต้นกล้ามาลงกระถางกันเลย แม่จิ๋มมีเคล็ดลับนะคะ หลังจากที่เราไปนำต้นกล้าที่เราหว่านไว้นะคะเนี่ย ให้นำใส่ถุงแบบนี้ค่ะ แล้วก็พรมน้ำนะคะ อันนี้ นำต้นกล้ามาประมาณวันหนึ่งแล้วนะคะ ไม่เหี่ยวเลยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ย ยังสดชื่นอยู่นะ เราใส่ถุงไว้แบบนี้แต่ไม่ใช่แบบรดน้ำนะ เอาน้ำพรมๆค่ะ ถ้าเรายังไม่มีเวลาลงแปลงเนาะแต่ว่าไปเอาต้นกล้ามาแล้วอย่างเมื่อวานนะคะ ว่าจะปลูกแล้วแต่ พอดีไม่มีเวลาก็เลยทำวิธีนี้อันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะสำหรับการดูแลถนอมต้นกล้าไม่ให้เหี่ยวค่ะ คุณผู้ชมก็ทำได้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาลงแปลงกันเลยจ้ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยต้นกล้ากวางตุ้งยังเขียวสดชื่นไม่เหี่ยวเลยนะคะเนี่ยวันหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากนั้นคุณผู้ชมก็นี่แหละค่ะปลูกแบบบ้านๆเรานี่แหละนะคะไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะ ช่องไฟนะคะคุณผู้ชมคือการปลูกค่ะระยะห่างให้เขาห่างกันนิดนึงค่ะเผื่อต้นเขาโตเนาะจะไม่แน่นเกินไปแล้วก็จะได้ไม่ต้องแย่งอาหารกันนะคะ เวลาที่เหมาะสมสำหรับการย้ายต้นกล้าปลูกลงแปลงหรือลงกระถางนะคะคุณผู้ชมควรที่จะเป็นช่วงเช้าหรือไม่ก็ช่วงเย็นเลยนะคะ เพราะจะทำให้ต้นกล้าไม่บอบช้ำง่ายแล้วก็ไม่เหี่ยวง่ายด้วยค่ะ กวางตุ้งนะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะหลังจากนั้นคุณผู้ชมก็รดน้ำตามนะคะช่วงนี้เราเริ่มที่จะปลูกใหม่ๆเนาะรดน้ำเช้าเย็นเลยค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะถ้าคุณผู้ชมมีฟางข้าวนะคะก็นำมาคลุมหน้าดินก็ดีนะคะเพื่อรักษาความชุ่มชื้นนะคะแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรค่ะ จะเป็นพวกเศษไม้ใบหญ้าก็ได้นะคะ ปลูกเสร็จแล้วคุณผู้ชมรดน้ำตามเลยนะคะ การปลูกผักสวนครัวนะคะเทคนิคง่ายๆแล้วก็เคล็ดลับนะคะคุณผู้ชมต้องปลูกในที่มีแดดส่องถึงนะคะเขาถึงจะสังเคราะห์แสงใบเขาถึงจะเขียวงามค่ะ ถ้าคุณผู้ชมปลูกในร่มนะคะเขาก็จะไม่เขียวงามไม่โตต้นจะแคละแคละกันแกล้นะคะ เท่านี้ก็ได้ผักสวนครัวนะคะไว้รับประทานเองง่ายๆปลอดสารแล้วค่ะเดี๋ยวจะพาไปรับชมที่แม่จิ๋มได้นำต้นกล้านะคะไปปลูกไว้แล้วตอนนี้เขาติดแล้วนะคะเริ่มที่จะโตแล้วค่ะ ก็จะมีกวางตุ้งกับคะน้าเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ อันนี้แม่จิ๋มได้ลงในตะกร้านะคะคุณผู้ชมมีวัสดุเหลือใช้นะคะเป็นตะกร้าเป็นกะละมังเป็นถังค่ะอย่าทิ้งนะคะเรานำมาปลูกผักสวนครัว แบบนี้ได้เลยนะคะที่สำคัญก็คือปรุงดินให้ดีอย่างที่แม่จิ๋มบอกข้างต้นไว้นะคะปลูกอะไรก็งามค่ะนี่แม่จิ๋มก็ย้ายต้นกล้ามาลงแล้วนะคะเนี่ย ติดแล้วนะคะ คุณผู้ชมรอโตกว่านี้สักหน่อยแล้วค่อยย้ายก็ได้นะคะนี่แม่จิ๋มก็เอามาลงก่อน นี่ค่ะใบเขากำลังเขียวงามเลยนะคะสัก20วันนะคะเดี๋ยวแม่จิ๋มจะมาบำรุงอีกทีนึงเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยใช้เองนะคะบำรุงพืชผักสวนครัวเราแบบประหยัด ไม่ต้องเปลืองตังค์ด้วยนะคะ เวลารับประทานก็ปลอดภัยทั้งตัวเรานะคะทั้งคนในครอบครัวแล้วก็สัตว์เลี้ยงต่างๆด้วย ด้านนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งนะคะอันนี้ลงแปลงค่ะคุณผู้ชมก็คือมันมีพื้นที่เนาะก็ปลูกลงดินไปเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าดินก็ คล้ายๆกันนะคะแม่จิ๋มก็นำไอ้ที่หมักไว้ค่ะมาผสมกับดินค่ะแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนนะคะ ประมาณ7วันแล้วค่อยนำต้นกล้าค่ะมาลงแปลงแบบนี้นะคะเขาจะโตเร็วติดไวนะคะเขียวงามแบบที่เห็นนี้เลยนะคะ เราก็จะมีผักไว้กินเองนะคะเนี่ย ยิ่งช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่แบบว่าโรคภัยเยอะมากๆนะคะ เรามาปลูกผักไว้รับประทานเองที่บ้านแบบนี้ค่ะทั้งสบายใจนะคะแล้วก็สบายกายด้วยค่ะคุณผู้ชมลองทำกันดูนะคะก็เป็นความสุขเล็กๆค่ะที่แม่จิ๋มนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ชมแล้วเป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมอยากจะปลูกผักไว้รับประทานกันเองบ้างไหมคะคุณผู้ชมไปปลูกไว้รับประทานเลยค่ะปลอดภัยไร้สารนะคะช่วงนี้นะคะเป็นยุคประหยัดนะคะอย่างน้อยเราก็ได้ออกกำลังกายนะคะแล้วก็มีสมาธิมีความสุขกับการที่ได้ปลูกผักไว้รับประทานเองที่บ้านนะคะหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชมและก่อนจากกันอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ